โอ้ยใครมายิงผมนะ โอ้ยไม่ยิงหลักดูฉันดิ ยิงหาฉันดิตายซะ นายน่ะแพ้ฉันแล้วแพ้หักไข่ด้วย ดีที่สุดเลยเอาไปกินซะหน่อยหนูแปะ แตกหนึ่งอุ้ยเอาปืนมา อะไรดิ แตกหนึ่ง ยิงศีรษะไม่ยิงหัวน่ะ โอ้โอ้โอ้เก็บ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 โอ้ยอย่าเอามีดฟันนะเพื่อน พอดีฉันไม่เก่งเรื่องระยะไกลอะนะตายหมูมันพีชีตัวเองเลยก่อนนะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยฉันเห็นนะ มันล็อกเป้านะ เชื่อ มันล็อกนี่วะ ก็กล่าวสวัสดีทุกคนนะครับวันนี้ก็ผมนะครับวันนี้อยู่ในเกม Modern Style Online กันนะครับ วันนี้นะครับวันนี้ผมก็ที่ผมจะมาฟาร์มตังค์เท่านั้นนะครับฟาร์มเหรียญทองเพราะเหรียญทองมันเนี่ย มันไม่ฟูเท่าไหร่เลยครับไม่ฟูเลยนะเพราะว่ามันน้อยเราจะซื้ออะไรไม่ได้เลย เพราะเราเนี่ยเราจะมาทำภารกิจแบบเยอะๆเลยนะ แบบภารกิจหลักของมันเรานะ เชื่อแล้วก็ต้องกดภารกิจตามมันหน่อย เริ่มจากไปยึด นี่ก่อนเลย แล้วก็สักพักหนึ่งกันมา10 วิ เอาแล้วนะแต่ว่าตอนนี้ผมก็เยอะ12นะข้างเอายากเอาเรื่องนั้นถ้าเกิดจะขึ้นเลเวล2เนี่ย มันต้องเล่นนานเลยตอนนี้ผมก็ได้ ปืนใหม่มาด้วย ปืนแรงเอาเรื่องเลยนะ เขาอัพไปเยอะเลยนะอัพเกรด แบบ เอาความเสียหายเยอะเลย ถือว่าดีแล้วผมไม่แต่งอะไรนะ แทบไม่แต่งเลยคนมันแพงมากเลยเนี่ยใจที่มันจะฟาร์มเงิน ฟาร์มทองนะ แพงจริงอ่ะ แค่นี้ก็แพงแล้วคนดิ ไอ้นี่ของดีๆอ่ะ ก็2,000แล้วอ่ะเฮ้ย ดูแข่งกับเสียง โอ้ยสงสัยนี้สักหน่อยแล้วกัน เอา แบบยืดจืดนะยืดจืดค่อนข้างยากนะครับเพราะว่าเจอคนโหดหน่อยคนโหดข้างจะเยอะเลยนะ เก็บนี้ซะหน่อยเอาไปกิจกรรมนะของเฟย์ของที่ผมชอบ ผมได้ซองมา ซองช็อตกันให้ภารกิจสำเร็จแล้ว อุ้ยฮัลโหลเข้าหัว one shot one kill เพื่อน เฮ้ย ไปไหนแล้วอ่ะไอ้แน่เอตัวเอง ฮัลโหล อันนี้ไปกินซะ คอนคู เชื่อ ปืดคังเอาเรื่อง ถ้าเปิดปืนเนี่ยบอกว่าจอด ยิงนั่นเดียวคุณ สาธิตอุ้ยก็พังมันเลยนะ ผมอัพไปแรงมากอัพแรงเกินนะเดมเบ็ดโคตรแรง บอกเลยเหมาะมากต้องเก็บนี่ก่อน ดูจะเก็บเอาไปสู่คอกันนะต้องเก็บ1,000นะคุณมันเยอะมากเลย เฮ้ยใครมันยิงลอยหลังมันลอยหลังโอ้คือแตกเลย ที่ไม่มีเกาะเลยมันไม่มีเกาะเลยนะตัวนั้น นี่มันตายเพราะได้ไงเนี่ย เก็บของก่อน โอ้ยใครมายิงเราตูดผมเนี่ย ตายซะเก็บ2เรียบร้อย เฟนโฮ เรียบร้อยแตกหมด อุ้ยฮัลโหล ไอ้ซองของเราอ่ะอุ้ยมาใครกันนะ
Enemy stalker drone launched.
นี่ดูนะนี่ ฮัลโหล พอดีโอ้ ของเต็มไม่ใช่ ของไม่ได้เต็มนี่นะวันนี้ของเต็มเลย เฮ้ย อุ้ย มาอีกคนเยอะเอาไม่ไปกินคนคู่ ฮัลโหลยิงตูดเลย ซื้อลงแตกกันที ฮัลโหล อย่าเมินกันสิอย่างนี้ก็ไม่ได้นะ นี่จิ้มนี่จิ้มมือ นี่ เย็นไม่ไหลเราอะ แตกหนึ่ง โอ้ยมาถาทักมันเลยคุณเฮ้ยแต่ก็ชนะนะ อย่าพูดเป็นเล่นนะคุณดู แตกหนึ่ง อันนี้ไปกินซะพอดีจะเย็นหน่อยนะ อุ้ยโคตรแรงอ่ะ ฮัลโหลอันนี้ไปกินไหม เก็บก่อน นี่ไงถ่ายภาพมันไม่เอายึดตรงนี้เลยฮัลโหล แตก อย่าหันหลังดิ ฮัลโหล อุ้ยเอาสองขัดกล้องโอ้ยเบิร์นบายบายลาก่อนเฮ้ยโดนปืนอยู่สินะ ชื่อ นี่มันซองอะไรครับเนี่ยลูกศรโคตรใหญ่ เอ้ยอันนี้ไปกินอะไร เฮ้ยเก็บของก่อน แสกโดนหน้าเลย หน้าแหกอะ โอ้โหระเบิดเข้า โดนระเบิด เก็บของ
Stalker drone activated.
เก็บของ โอ้ยตกใจเลยนะเกิดต่อหน้าเลยนะ นี่ยิงหน้าเลยนะขยับนะ 96% เป็นเลขดีเลยนะอุ้ยได้อันดับหนึ่ง VIP เฮ้ยใครแบบเอาปืนมาแจกนะกล้องเนี่ย เฮ้ยปืนนี่วีไฟ รับซะหน่อย นี่ติดตังมา1,000 1,000ก็บ้าแล้วจะพูด1,000พอดีเลย มันจะกลับเล่นทุกคนนะ ปืนนี้ผมอยากได้เหมือนกันนะคน โคตรเท่แอนิเมชัน ยิงตูด แตง เฮ้อดูแช่แข็งมันเอลซ่านะ โอ้ภารกิจต่อไปภารกิจอะไรไม่มีแล้วอะไรเงี้ย จุดเวลา1 นาทีก็เสร็จสิ้นแล้วนะ โอ้ยรับรางวัล สังยายิสะ มันไม่มีภารกิจแล้วอ่ะเนี่ย อุ้ยตรงนี้มีนะ นี่เราเป็นตาคนนะ เล่น 4-4ไปเลย 4 4 4 4 4 4นี่มันดูโอ้ยกันไม่ทันนะเนี่ยก็ทัน ต้องเลือกปืนอะไรกันดีอะ sniper อันนี้ดีไหมคน damage 5 5 5น่าจะ ได้มั้ง แต่ เงิน damage ได้แต่เงินไม่ได้คนนะเงินมันแพงเกิน ช่วงนี้ผมก็ไม่มีเงินเยอะขนาดนั้นนะ ยิงเอาไปผมก็เหลือเงินไม่เยอะ ตอนนี้ต้องแบบว่าต้องประหยัดเงินหน่อยคนเดี๋ยวเงินมันหมด ขับมันเปื่อยนู่นนะ โอ้ โอ้ย sniper นะเราอะเป็น sniper แล้วอะ เมื่อกี้ไปเก็บของนะ พอดี อันนี้เป็นปลาก่อน เดี๋ยวกับดักผมนะ บอกเลยเดี๋ยวกับดักผมปุ๊บ แตก ไม่เหลือ ฮัลโหลพอดีเพื่อนฉันจะเอ้ย ข้างล่างก็ดูเลย นี่บุกบุก โอ้โหโล ไม่ตายด้วย ผมบอกเพื่อนลงเฮ้ยโย่เพื่อนพอดีนายก็ง่วงไง โอ้ยใครมายิงผมนะ โอ้ยวิ่งหลักดูฉันจริง วิ่งหาฉันจริงตายซะ นายน่ะแพ้ฉันแล้วแพ้หักไข่ด้วย นะ ถือดื้อ อือ จือ ผมจะมอบของขวัญชิ้นนี้เป็นสิ่ง ที่ดีที่สุดเลยเอาไปกินซะหน่อยหนูแปะ แตกหนึ่ง อุ้ยเอาปืนมาโคตรแรงไงตัวนั้นอุ้ยต้องซื้อนี่หน่อยนะ ถึงมันจะแบบ20ก็ถือก็ได้5อันเดี๋ยวก็คุ้มค่า คุ้มค่าอยู่เลย อะไรดิ แตกหนึ่ง ยิงศีรษะไม่ยิงหัวน่ะ โอ้โอ้โอ้เก็บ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 โอ้ยอย่าเอามีดฟันดิเพื่อน พอดีฉันไม่เก่งเรื่องระยะไกลอะนะ ตายหมูมันพีชีตัวเองเลยนะ พีชีตัวเองเพื่อสันติโลกสันติสุข มันก็ไม่ทางลัดนะผมไม่ยอมไปสักทีนะ ความจริงมันก็ไม่ใช่ทางลัดนะมันก็ทางเดียวกันนะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยฉันเห็นนะ
Enemy launched the stalker drone.
มันล็อกเป้านะ เชื่อ มันล็อกนี่วะ เชื่อ จริงๆมันปรับผมยิงเองนะแต่มันไม่ชอบแบบยิงแบบยิงเองนะ มันยิงอัตโนมัติอ่ะมันชอบแบบนี้ดีกว่านะ เอ้ยอันนี้ไปกินไส้นม พอดีมีของขวัญนะ อุ้ยมันเจ็บจังเจ็บจัง อยากยิงหัวแต่ว่ามันยิงไม่ได้เลย ปืนก็ไม่แรงพอ ขอปืนแรงๆอ่ะปืนอุ้ย โอ้ยเอ้ยเดี๋ยวมีดมาเลยเพื่อนเน้นมีดเลยเน้นมีดเน้นนี่โอ้ย เนี่ยโอ้ย เรียบร้อย ไอ้เชี่ย เข้าหมอกแล้วก็วิ่งเข้าไป ชื่อกระโดด เอาละเพื่อนจังหวะนี้ ฮัลโหลเฮ้ยไม่เพื่อนเราโดนมีดทิ่มหน้าแตกเลย เรากระโดดไปดูนะ เพื่อนเราชุดก็เท่อะ แต่ตัวละครแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกันนะ skill อะ ผม skill อะไรก็ไม่เหมือนกันนะไม่เคยดูด้วย โอ้ยมันแรงยังเลย ลุมอ่ะ เฮ้ย มันถามได้ไงแล้วเพื่อน ไม่ ฮะ ไอ้อยู่ก็หายไปเลยนะมัน ขึ้นช่วยเหลือนะ สงสัยจริงๆมันหายไปไหนเฉย ฮัลโหล อันนี้ไปกินครับ ของขวัญ เออ เฮ้ย มาได้ไงวะนั่นน่ะระเบิด มันปา RPG ข้ามโลกเลย เฮ้ย นั่นน่ะปาข้ามนี่ โอ้ ตกใจเอ้ย ดูศพ เอ้ย คำยิงหลัง เอ้ย sniper อัพมาโคตรแรงเลยนะ 35 บวก บวกเลยนะ นี่ แตกซะ ไม่กิน เออ เด้งไปเลย นี่สิ บอกเลยว่าต้องสปริงเนอร์ แพ้ด้วย แพ้ได้ไงครับเนี่ย อุ้ย สกอร์ห่างกันมากเลย เอ๊ะ อุ้ย คา เป็นคากันทั้งหมดเลย ตังค์ผมเท่าไหร่แล้วเนี่ย โอ้ย ไม่ได้อะไรสักอันหนึ่งเลย 4,000 เองอะ โอ้ มาดู ยึบ ความจริงปืนนี่ผมเอาได้นะ แต่ว่ามันสุ่มไม่ได้ เออ คือ เอาละ ผมสุ่มนี้สักสองอันเหมือนกัน ถึงผมจะเก็บถึง 5,000 เลยนะ เฮ้ย เกือบได้แล้วนะ นั่นน่ะ เอาละ สุ่มก่อน ก่อนปิดคลิปแล้วนะ เฮ้ย ได้บัตรวี มันบัตร VIP ไอ้ ถือว่าดี ดีมากเลย เอาละ ผมขอจบคลิปแล้ว ขอบคุณเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามครับ ผมก็ขอไปครับ บ๊ายบายนะครับ ไปฟาร์มเวลก่อนครับ บ๊ายบาย